English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X It's time to collect some eggs ใช่แล้วค่ะ Collect the eggs ก็คือ verb to เก็บไข่นั่นเองค่ะ เห็นไข่แบบนี้เนี่ยจริงๆฝรั่งเขามีสำนวนไข่เยอะนะคะ อย่างเช่นเวลาเจอคนดีๆ คนใจดี เขาจะเรียกว่า good egg. You are a good egg ก็คือคุณเนี่ยเป็นคนดีมาก หรือบอกไปเลยค่ะ He is such a good egg. Our company should keep him. He เป็นคนที่ดีมาก คนดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อยากจะเก็บเอาไว้ใกล้ๆตัว เหมือนไข่ดีๆนี่นะคะ ลงตะกร้าแม่มาเลยจ้า โอ้โห แต่ถ้าจะใส่ตะกร้าเยอะๆ ขนาดนี้นี่ก็ไม่ได้นะคะ ฝรั่งเขามีสำนวนเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่แน่นอน So don't put all your eggs in one basket. อย่าเอาไข่ทั้งหมดที่มีเนี่ยใส่ตะกร้าเดียวกันนะคะ มันก็คืออย่าไปพึ่งพาหรือว่าฝากความหวังกับอะไรแค่อย่างเดียว เสี่ยงเกินไปค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ